ที่สุดของหัวใจ
ในเรื่องเกี่ยวกับวงดนตรีนี้คุณขันแก้วก็เป็นคนมาติดต่อให้เข้าไปเฝ้าแล้วก็ไปฟังดนตรีอส บรรเลงตอนนั้นออกทางวิทยุด้วย แล้วก็เป็นการซ้อมด้วยเข้าไปฟังก็มีพระราชกระแส รับสั่งกับผมว่าในการที่จะ มีวงดนตรีบรรเลงเนี่ยควรจะที่ต้องมีโฆษกเพื่อที่จะได้เป็นผู้ประกาศเพลงหรือรับคำขอและติดต่อกับนักศึกษาแล้วก็พูดอะไรให้ มันเป็นที่รื่นเริงสนุกสนานเพื่อจะได้มีความสัมพันธ์กันระหว่างนักศึกษากับทางวงดนตรี ก็มีพระราชกระแสว่าขอให้ผม รับหน้าที่เป็นโฆษกของวงดนตรีทรงมี อารมณ์ขำและผมก็จะกล่าวถ้อยคำอะไรซึ่งก็จะเป็นการกระตุ้นให้พระองค์ท่านออกมาเพื่อจะมาโต้ตอบหรือมาทักท้วงหรือมาอะไร